ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับสู่รายการ tvgodzilla นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Black Mesa นะครับ EP เท่าไหร่แล้ววะ EP 8มั้งตอนคลิปที่แล้วผมพิมพ์ชื่อผิดไงแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะ โอเค นี่นะฮะ ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะฮะ นี่นะครับ เริ่มจากตรงนี้ เข้าช้านิดหนึ่งนะครับ ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้ผมแนะนำนะให้โยนระเบิดไปนะเพราะไอ้พวกนี้มันจะตีแรง ตรงนี้มันตีแรงนะฮะ เฮ้ย โอ้ fuck แนะนำรับให้ปาระเบิดไปนะครับ โอ้ย ปาผิดนะฮะ นี่นะ มาดิครับ ก็มาดิครับ นะ ความยานะ เอ็กตีโคตรเลย ตรงนี้ผมว่าทุบไปก็เปล่าประโยชน์นะเพราะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เฮ้ย มีเสียงทหารอยู่ข้างบนนะฮะ ตรงนี้มีรอยมือด้วยนะครับแต่เปื้อนเลือดไปแล้วนะครับ ขุดแถวนี้ก่อนนะฮะ โอ้ ยอดเยี่ยมนะฮะ ไม่ตายฟรีนะ จะเสียระเบิดฟรี อือฮะ อันนี้ผมจะปั๊มให้หมดเลยนะครับ ให้ครบ75อันนั่นแหละฮะ ให้ power มันครบ75นะครับ ผมไม่รู้มันเรียกว่า power ป่ะนะ แต่ผมมันพูดว่า power อะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ เป็นเลขนะผมก็เลยเรียกมันว่า power แล้วกันนะ คือตกรางรถไฟอีกนะเอ้ยไม่ใช่รถไฟดิเรียกว่าอะไรวะ ขอเรียกว่ารถไฟแล้วกันนะเพราะมันก็เหมือนรถไฟนะ ใช่นะฮะ ฉากนี้ต้องเป็นฉากมันแน่นอนนะครับเชื่อผม โอเค control นะครับ เฮสเซอร์ เจนมันตายไปแล้วฮะ แต่ยังไม่มีอะไรหรอวะ เฮ้ย ไปนะตรงนี้ มันมีเซนทรีกันนะฮะ โอเคผมจะต้องยอมเสียระเบิดไปเปล่าวะ ช่างมันไปผมเสียระเบิดฟรีๆเหรอครับ เขาต้องมาเสียระเบิดฟรีๆเหรอวะ ก็เสียไปก่อนเลยนะเฮดซับนี่คืออาร์โซนะครับ แล้วก็จัดการอีกตัววงการนะครับ เซนที่กันผมแนะนำนะให้คุณต้องรีบวิ่งนะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเหมือน ทหารบังคับมันอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมไหมนะ ไม่รู้จะโหลด Half-Life 2ได้เปล่าเนี่ย วันนี้ถามว่าผมมาลงได้ไงนะครับถ้าใครไม่รู้นะครับ คือวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เนื่องในวันอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ ผมก็ขี้เกียจพูดเหมือนกันนะ นี่มีทางเปล่าโอ้ตรงนี้มีทางนะครับ โอเค เปิดเสียงหน่อยก็ได้นะวะ โอเคค่อยยังชั่วนะ ลองขึ้นไปดูนะ โอ้เชิดนะฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว แล้วมันมีอีนี่ไปเพื่ออะไร มันมีไปเพื่อทำอย่างนี้ไง อ้าวตกใจหมดนะฮะ ขึ้นไปเลย เอ้า แล้วก็ดันไม่โดนเฉยนะฮะ อ้อยผมลืมไปเลยวะ ผมลืมไปเลยนะครับว่ามันต้องไอ้นี่ไปก่อนนะ เฮ้ย ชัวร์แล้ว โอเค รู้สึกว่า เนี่ยมันจะพูดว่า power มันนั่นแหละ ก็เลยคิดว่ามันเป็น power เฮ้ยเกือบ อ๋อ เฮ้ย ตกใจหมดอีทหาร ผมต้องเรียกมันว่า E เลยแล้ววะ จำมานะ จากที่ผมจำได้นะว่า ปืนพกไม่เหมาะสำหรับการใช้กับพวกทหารนะครับ นี้มีระเบิดเพิ่มนะครับ มันไม่เชิงระเบิดแต่มันเหมือน มันใช้กับอีปืนเนี่ย แล้วเรากด E ตรงข้างบนปุ่นยิง แต่มันจะพูดอยู่พอดี มันมาขัดจังหวะผม นะฮะ แต่ผมก็สงสัยบางอย่างนะ และ จะตั้งค่านะครับ ไอ้ที่ผมโพสต์กดตั้งค่าเนี่ยไม่ตั้งใจนะครับ โอ้ผมตกใจนะ อ้าว โอเคครับนี่ก็เสร็จแล้วนะผมชอบ speed นะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกผมรีบนะครับ โอ๊ยโอ๊ย ดีตรงนี้ไม่มีเอ๊ะ โอ้โห สุดยอดมหาปลัย RPG นะครับ ตายซะ อ้าว fuck หน่วยแตกนะปืนลูกโม่ ยิงไกลก็ไม่ได้เอ้ยยิงไกลได้นะลูกโม่แต่ผมยิงไม่โดนมันแค่นั้นนะมั้ง ผมก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ห้ามไปตามมันนะเพราะไม่งั้นมันจะไปที่เดิมนะ อะไรวะเนี่ย อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมขี้เกียจ อ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะเพราะผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอยู่แล้วแหละ อ่านได้แต่แปลไม่ได้นะ บางคำก็อ่านไม่ได้ ตรงนี้มีพวกทหารนะ ตรงนี้น่าจะ ต้องหาอะไรมายิงมันใช่ไหม โคตรเปลืองปั๊มยา เขาบอก เลยนะโคตรเปลืองปั๊มยานะฮะ ชิบเป่งนะทีนี้ โอเคครับ มันไม่เห็นผมนะครับ แต่ถ้า sentry โอเคนะครับ นอกจาก sentry นี้แล้วก็มันก็ไม่มีตัวไหนนะครับ ที่มันยิงผม sentry ทุกคนอาจ จะงงนะครับ แค่บางคนแล้วกัน sentry มันก็จะเหมือนกับปืนไอ้นี่นะครับที่มันติดตั้งเอาไว้ผมขี้เกียจพูดละ โอ้ fuck เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มายิงแรงขึ้นเหรอ <laughs> เฮ้ย fuck you เนี่ยมึงเป็นแบบนี้วะเนี่ย พระเจ้าจง โอเคนะครับ อะไรวะเนี่ย ฉากนี้ผมจะรีบนะฮะ พอรีบผมก็จะรีบไปเลยนะ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมลืมว่ามันปรับให้มันมืดนะเพราะมันไม่สมจริง แต่ผมเจอมันอีกนะ โอ้ตรงนั้นมีปืนใหญ่ด้วยนะถ้าใครสายตาไม่ดีจะไม่เห็นนะครับ แต่ผมสายตาดีผมเห็นอยู่แล้วนะครับ เมื่อเปอร์เซ็นต์ที่นะมันอาจจะยิง โอ้โห ครบ10 อันบอมซะ ลาบ อันนี้ลาบเป็นหน้ากลองเลยนะเผ็ดจนป่าลาบนั่นเอง เกี่ยวไปก่อนละ โอเคตรงนี้มันมีกระสุนลูกซองไม่รู้ว่าผม เก็บไปยังเมื่อกี้นี้ โอ้มัน เก็บไปแล้วนะแต่มันกระสุนผมเต็มแล้วนะครับก็เก็บไม่ได้แล้ว โอเคนะ สึกว่าฉากนี้ถ้าเราโดนเส้นนี้มันจะมีระเบิด TNT นะครับ เขาเรียกว่าระเบิด TNT แล้วกันนะเพราะมันเหมือน TNT นะ นะครับผมก็เลยเรียกว่า TNT ไปนั่นแหละถ้าเราโดนเส้นสีแดงนี่คือ TNT มันจะทำงานนะครับ โอ๊ยอีนี้ก็เกือบจะนะฮะ เกือบจะนะ ตรงนี้มันมีแครกเกอร์ไหมวะ โอ้มีนะ อยู่ใกล้ๆ ตายทั้งคู่นะครับ เยี่ยมยอด แต่ตรงนี้ผมเต็มเลยนะครับเลือด เต็มเลยนะ ที่ใครวะเนี่ย โอ้นักวิทยาศาสตร์ครับ โอเคนะ โอเคผม โอ้ตรงนี้มันติดนะฮะ มันสามารถติดได้นะเนี่ยมันนะ ติดอยู่ โอ้ เชิด ผมสงสัยว่าเราสามารถโยนระเบิดไปในนี้ได้ไหมนะ โอ้โยนได้นะ โอเคนะมันสามารถโยนได้ หยิบไม่ได้นะตรงนี้ เดี๋ยวนะผมจะรีบแล้ว ผมลืมไปแล้วว่าผมลง mod speedrun มาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใช้นะขี้เกียจ แต่มันจะโกงเกินไปนะ mod speedrun เนี่ย นี่นะผมไปก่อนละ เคเพลงมานะครับ โอ้โหเพลงอย่างมันนะ เหมือนในเฮนรี่สติ๊กมินนะ มีไหมวะ เดี๋ยวนะ ว้าวตรงนี้ถ้าเราเอา กล่องออกมันจะมี อะไรพวกนี้นะฮะ power โอเคนะตอนนี้น้องผมมานะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวน
ให้น้องดูนะ เนี่ยน้องดูเกมไม่ดูอะไรนะเปิดให้น้องดู เกมมันไม่มีเกมนะป้า
โอเคนะครับน้องผมต้องการจะเล่นเกมนะฮะ ก็อาจจะช้านิดนึงนะเพราะว่า อุตส่าห์มีเพลงมันๆแบบนี้ กูก็ควรจะ เล่นนะ เอาไปน้องเร็วไปนะ น้องผมโคตรน่ารักเลยนะชื่อว่าออร์แกนอายุ3 ขวบ นี่ เอ้ย3 4 4ไม่รู้นะ รู้แล้วมันเรียกเขาแหละ โย่ fuck นี่คือครั้งแรกนะที่ทุกคนเห็นผมตายนะ เยอะอีกแล้วนะ วู้โอ้ย โอเคครับมาตายแล้วนะตอนนี้ผมชอบเกลียดมากเลยนะเพราะ ตอนนี้ที่ผมชอบตายนะฮะ โคตรนรกมหาปลัยเลยนะครับ เฮ้ยใครวะเนี่ย เสียงนี่ก็โคตรมืดเลยว่ะ อยู่นิ่งๆ โอเคนะตรงนี้ผมก็จะมาลงท่อ โอ้ยน้องผมจะให้แกะเยลลี่อีกนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องมหาปลัยมากเลย อ้าว fuck น้อง แกนพี่เล่นเกมอยู่ น้องผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ พูดกอขอคองอได้อย่างเดียวนับ1 2 3ขี้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับ
ไม่ แกะหน่อย
โอเคนะครับแต่แป๊บหนึ่งเอาแกนแป๊บหนึ่ง ว้าวนั่นมันปลาปิรันย่า นั่นมันปลาปิรันย่านะครับมันปลาปิรันย่านะมันกูไม่ต้องพูดซ้ำก็ได้มั้ง เอาไปปลาปิรันย่านะฮะ โอเคก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะเพราะว่ามันติดปัญหากับอีเรื่องน้องกูไม่ชอบแกะ แดกขนมไม่รู้ที่รู้เวลานะครับ ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ตายไปซะ ก็ต้องจบ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาตรงนี้เลยเหรอ ตกใจหมดนะฮะ แล้วมันไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็มาจนครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ลาก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย